พาดูราคาสินค้าไทยในห้าง ที แอนด์ ที ปี สองพันยี่สิบห้า ที่นี่จะเป็นเอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ที่สุดในแคนาดา
ที่
ส่วนตัวคิดว่าราคาจะสูงกว่าหลายที่แต่มีของกินและขนมเอเชียน่ากินเยอะมาก เกดมาห้างนี้บ่อยสุดเพราะว่าที่บ้านเป็นขนมเอเชีย lover ค่ะ เปิดด้วยมาม่าโอเครสไข่เค็มซื้อบ่อย รสคาโบนาร่ากับทัฟเฟิลก็มี ลืมแจ้งว่าค่าเงินวันนี้ ยี่สิบสามจุดเจ็ดหก นะคะ มาม่ารสต่างๆ หมูสับต้มยำกุ้ง มีขายแบบแยกซองให้ลองด้วยค่ะ ยี่สิบ นิดๆ น้ำจิ้มสุกี้ เอ็ม เค ซอสผัดไทย น้ำจิ้มไก่มีหลายยี่ห้อหลายราคา เอาที่ชอบเอาที่ใช่ซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์ เต้าเจี้ยวไว้ใส่ผัดผักบุ้ง น้ำปลาตาปลาหมึก แบบแกลลอนก็มีขาย ขวดสีทองแพงกว่าหอมกว่าเค็มกว่า น้ำปลาตาหอยนางรม เหล่าพริกแกงต่างๆ ตราอร่อยดี น้ำมะขามเปียกแบบพร้อมใช้ กะทิมีหลายสูตรมาก สูตรขนม สูตรของคาวกล่องแบบกระป๋องแบบผง
แบบ
แป้งมัน แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า เส้นก๋วยเตี๋ยวตาช้างเอราวัณ ข้าวหอมมะลิตาหงทอง ขนมเจ้าสัวมีรสกุ้งกับทูน่า บ้านนี้ชอบมากซื้อสัปดาห์ละสามถุง สาหร่ายเถ้าแก่น้อย ชานมเย็นตราเนสที น้ำเต้าหู้ผงก็มีนะจ๊ะ ไอติมเอเต้ คลิปหน้าจะพาไปดูสินค้าไทยในห้างอะไรต่อ อย่าลืมกดติดตามช่องสาวแคนาดาไว้นะคะ